ที่ต่อไป ถึงสิ่งที่เรียกว่าฤทธิ์ มีปัญหาจะตั้งขึ้นมาว่า สิ่งที่เรียกว่าฤทธิ์เนี่ยน่าสนใจเพียงไร จะพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าฤทธิ์ก่อน คำว่าฤทธิ์เนี่ยอิทธิ สันสกฤตเป็นฤทธิเนี่ย ที่แรกทีเดียวก็เป็นคำธรรมดา เป็น คำธรรมดาที่เล็งถึงสิ่งที่มีสมรรถภาพช่วยให้เกิดความสำเร็จ ตามธรรมดาทั่วไปเนี่ยสิ่งใดมีสมรรถภาพช่วยเกิดความสำเร็จสิ่งนั้นเรียกว่าฤทธิ์ ที่ต่อมามันขยายขึ้นไปถึงความสำเร็จ ในทาง น่าอัศจรรย์เป็นปาฏิหาริย์จนกระทั่งไปพบไอ้ฤทธิ์ชนิดที่เป็นเรื่องทางนามธรรม ล้วนๆขึ้นมา เพราะว่าเมื่อเป็นนามธรรมเนี่ยมันมีทางที่จะปรุงแต่งหรือปรับปรุงให้มัน ไปได้ไกล ให้มีความน่าอัศจรรย์ได้ไกลกว่าเรื่องที่เป็นวัตถุ เมื่ออย่างว่าเรามีเครื่องทุ่นแรงสมัยนี้มีรถแทรกเตอร์ทำงานแป๊บเดียวก็ทำถนนได้มากมายนี่มันก็เรียกว่าฤทธิ์เหมือนกัน แต่มันเป็นเรื่องทางวัตถุ มีความน่าอัศจรรย์มันเป็นอีกอย่างหนึ่ง ที่เรื่องทางจิตใจทาง นามธรรมที่ไม่เกี่ยวกับวัตถุนั้น มันก็เป็นไปแต่ในทางจิตใจ ฝึกกันจนสามารถทำให้ผู้อื่นรู้สึก ได้ตามที่ผู้แสดงฤทธิ์ต้องการให้รู้สึก จนสามารถบังคับให้เขา ได้เห็นภาพด้วยตาเหมือนที่เขาต้องการให้เห็น ให้เขาได้ยินเสียงด้วยหูประจักษ์ชัดเหมือนที่ต้องการให้ได้ยินนี้ ให้เขาได้กลิ่นทางจมูกเหมือนที่เราต้องการให้เขาได้กลิ่น ต้องการให้เขารู้สึกที่ลิ้นรสหรือกินเข้าไปเนี่ยเหมือนกับที่รู้สึกทางลิ้นจริงๆสัมผัสทางผิวหนังนิ่มนวลกระด้างอะไรก็ให้รู้สึกเหมือนกัน กระทั่งให้รู้สึกในทางจิตใจให้กลัวให้ รักให้อะไรก็ได้ โดยที่ผู้นั้นไม่รู้สึกตัว อันจึงสำเร็จประโยชน์ อย่างยิ่งน่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง แต่เรื่องทางจิตใจอย่างนี้ไม่สำเร็จเป็นวัตถุ เพราะฉะนั้นจึงไม่สามารถจะ นิรมิตวัตถุแท้ๆขึ้นมา สำหรับใช้สำเร็จประโยชน์ได้ เช่นว่าจะนิรมิตกุฏิวิหารอยู่เอง จะนิรมิตข้าวปลาอาหารขึ้นไว้ให้บริบูรณ์ไม่ต้องเดือดร้อน อย่างนี้ก็เป็นไปไม่ได้ มันชั่วเวลาที่แสดงฤทธิ์เท่านั้นสิ่งเหล่านี้ปรากฏอยู่หรือรู้สึกอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ หลังจากนั้นก็ไม่ปรากฏ นั้นจึงไม่สามารถที่จะ สร้างกุฏิวิหารอยู่เองต้องมีคฤหบดีสร้างถวายเป็นพระเชตวันเป็นเวฬุวันเป็นอะไรก็สุดแท้ และบางคราวพระพุทธเจ้าก็อดอาหารเพราะทุพพิกภัย ต้องฉันข้าวตากเลี้ยงม้า วันละปลายมืออย่างนี้ก็มีเป็นพระไตรปิฎกเล่มแรกเปิดดูตอนวินัยปิฎก นี่ก็แปลว่าเรื่องทางวัตถุกับเรื่องทางจิตใจนั้นมันคนละเรื่อง สามารถจะแสดงฤทธิ์ได้ด้วยกันทั้งสองฝ่าย พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องฤทธิ์ ทางจิตใจ แต่ทรงขยะแขยงที่จะแสดงฤทธิ์ ในทางจิตใจชนิดนั้น เพราะเป็นมายาเท่านั้นเอง นั่นจึงห้ามไม่ให้ภิกษุแสดงและพระองค์ก็ไม่ทรงแสดง เราไม่พบในบาลีพระไตรปิฎกว่าพระพุทธเจ้าแสดงฤทธิ์ แต่ว่าพบในอรรถกถาเช่นอรรถกถาธรรมบทเป็นหนังสือรุ่นหลังมีพระเจ้าแสดงฤทธิ์ เราจึงไม่ค่อยจะเชื่อ หรือว่าเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปวินิจฉัยเรื่องนี้ ว่าจริงหรือไม่จริง ทีนี้พระเจ้าได้ตรัสว่า ฤทธิ์ต่างๆที่แสดงกันโดยอิทธิวิธีเหาะเหิน หายตัว นิรมิตนั่นนิรมิตนี่มีหูทิพตาทิพอะไรเหล่านี้ทั้งหมดนี้ เรียกว่าเป็นฤทธิ์ชนิดที่เป็นสาสวาอุปธิกา สาสวาคือประกอบด้วยอาสวะ หมายความต้องทำด้วยจิตที่ยึดมั่นถือมั่น หรือเป็นไปเพื่อความยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้เรียกว่าสาสวา อุปธิกาเนี่ยก็เป็นไปเพื่ออุปธิ เป็นไปกับด้วยอาสวะเป็นไปกับด้วยอุปธิ อุปธิแปลว่าความยึดมั่นถือมั่น เป็นฤทธิ์ที่เป็นไปเพื่อความยึดมั่นถือมั่นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นกระทำด้วยจิตที่ยึดมั่นถือมั่น อันฤทธิ์ประเภทนี้เป็นสาสวาเป็นอุปธิกา ที่ขอสนใจฤทธิ์ประเภทที่สองที่เรียกว่าอนาสวาอนุปธิกา นั่นคือการบังคับจิตของตนเองได้ตามประสงค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยกตัวอย่างว่าในเรื่องปฏิกูล ให้เห็นสิ่งปฏิกูลโดยความเป็นปฏิกูลโดยเห็นสิ่งไม่ปฏิกูลโดยความเป็นปฏิกูลเห็นทั้งหมดโดยความเป็นปฏิกูลเห็นทั้งหมดโดยความไม่ปฏิกูลเห็นทั้งหมด โดยไม่มี อะไรเลยนี่ โดยไม่เป็นปฏิกูลและไม่เป็นทั้งปฏิกูลนี่ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่แสดงว่า สามารถบังคับจิตใจได้สำเร็จ จนกระทั่งมี สติสัมปชัญญะและอุเบกขาอยู่ได้ ในที่เฉพาะหน้าแห่งอารมณ์ คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่มาปรุงแต่งจิต จิตมีสติมีสัมปชัญญะมีอุเบกขาอยู่ได้ นี่คือฤทธิ์และเป็นฤทธิ์ประเภทอนาสวาไม่มีอาสวะ อนุปติกา ไม่มีอุปธิ ไม่เศร้าหมอง ไม่ยึดมั่นไม่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่น นี่สิ่งที่เรียกว่าฤทธิ์มีอยู่อย่างไร และน่าสนใจอย่างไร ถ้าเปรียบเทียบกันอีกอย่างหนึ่งว่าไอ้ฤทธิ์ที่จะแสดงกันจริงๆเพื่อให้เกิดอิทธิปาฏิหาริย์ประเภทสาสวาอุปธิกานั้นก็ยังทำยาก มีการปฏิบัติมากเป็นซิสเต็มใหญ่ ทำได้แต่เพียงบางคนไม่กี่คนนี่ว่าถ้าทำได้จริง ทีนี้ที่ไม่ทำได้จริงก็เป็นเรื่องหลอกลวงเล่นกลได้สนิท เป็นพวกมายาวีก็มีอยู่พวกหนึ่งเหมือนกันในบาลีก็มีกล่าวถึง มนต์ชื่อมณิกาอะไรต่างๆเนี่ยเป็นพวกเล่นกล แสดงปรากฏการณ์ได้เหมือนกับฤทธิ์จริงๆเหมือนกันก็มี แต่ล้วนแต่ฝึกยากลำบาก ไอ้ฤทธิ์ที่เป็นอนาสวาอนุปธิกา กลับอยู่ในวิสัยที่คนทุกคนควรจะทำได้ เนี่ยมันน่าคิดไปในส่วนนี้ ที่เราไปสนใจในฤทธิ์ส่วนที่ไม่อาจจะ ทำได้ ฤทธิ์ส่วนที่ควรจะทำได้และมีประโยชน์ที่สุดเราก็ไม่สนใจ แต่เราก็ยังชอบไอ้สิ่งที่เรียกว่าฤทธิ์อยู่ดี นี่ขอให้คิดกันดูเสียใหม่
พุทธ พุทธ เอ๋ยพุทธทาสจักอยู่ไป ไม่มีตาย พุทธ พุทธ เอ๋ยพุทธทาสจักอยู่ไป ไม่มีตาย